มายุมิจัง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีป้องกันคราบน้ำมัน เครื่องดูดควันให้ทำความสะอาดง่ายค่ะ
อันนี้ซื้อมาจากร้าน100 เยนค่ะ แบบไหนก็ได้ค่ะ ขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะ ลักษณะของแผ่นเป็นใยสังเคราะห์บางๆค่ะ แบบนี้ค่ะ อยากจะบอกว่ามันคือดีมากเลยค่ะ มันช่วยกรองน้ำมันได้ดีทีเดียวค่ะ ในระดับหนึ่งเลย ถึงจะไม่ 100% แต่ว่าสะอาดกว่าไม่ติดค่ะ เวลาล้างตะแกรงข้างในก็ง่ายมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นแม่เหล็กค่ะ
ที่บ้านทำอาหาร3มื้อคราบน้ำมันเกาะเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้หลังแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ายังสะอาดและขาวอยู่นะคะ ถ้าไม่ติดนี่จะทำความสะอาดยากมากเลยค่ะ น้ำมันจะเหนียวเหลือง วันนี้ใช้น้ำยามาจิคลีนสีเขียวนะคะ
แม่เหล็กก็ต้องล้างทำความสะอาดด้วยนะคะ
อันนี้ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เช็ดค่ะ เวลาจับก็ไม่เหนียวมือนะคะ เมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้แผ่นกรองอีกชั้นหนึ่งเวลามาล้างทำความสะอาดยากมาก จับก็เหนียวมือหนึบๆเลยค่ะ เดี๋ยวฝั่งทางนี้จะใช้แค่แอลกอฮอล์เช็ดนะคะ เป็นแอลกอฮอล์ที่เช็ดทำความสะอาดในครัวค่ะ แล้วใช้ทิชชู่ที่ใช้ในครัวค่ะ แผ่นใหญ่เช็ด
ด้านนอกก็ใช้แอลกอฮอล์สำหรับครัวเช็ดเหมือนกันค่ะ
ใส่อันนี้เข้าไปก่อนค่ะ เช็ดแห้งแล้วค่ะ แผ่นก็จะเป็นบางๆแบบนี้นะคะ
วัดขนาดตามที่เราต้องการแล้วตัดได้เลยค่ะ ใช้แม่เหล็กช่วยติดแผ่นใยสังเคราะห์จะได้ตึงค่ะ
แค่นี้ฮูดก็สะอาดแล้วค่ะ ยังไงแม่บ้านลองหาทำดูนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ